แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฝั่งนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จเราก็เลือกไพ่เล่นได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับดวงก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวกันนะครับขอให้คุณภาพลักษณ์ดีนิดนึง หนักแน่นสินห้าอย่างมั่นคงหน่อยแล้วก็ต้องปล่อยวางโลกรักนิดนึงนะครับและดวงคุณจะได้ปังมากๆแบบสุดๆพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2มานะครับเป็นไงกันบ้างครับดวงก็ มีอะไรที่ปังมากๆอยู่เหมือนกันนะครับขอไปให้คุณ รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่สิ่งหน่อย แล้วก็รู้จักนะครับหมั่นเรียนรู้ตลอดเวลาแล้วศีลห้าหน่อยแล้วดวงคุณจะได้ปัง มากๆสุดอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นไงกันบ้างครับดวงก็มันก็มีอะไรที่พอไปได้อยู่เหมือนกันนะครับขอเป็นแค่คุณ ใจเย็นนิดนึง ขยันหน่อย และปล่อยวางโลกครั้งนี้นะครับแล้วดวงคุณจะได้ปังแบบมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไอเนี่ยในสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ไพ่ ชุดที่2เด็ดสุดนะครับว่าตามไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายงานโปรดกดเปของขวัญให้อาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์จากก่อนหมอดูมิที่ สวัสดีค่ะ